สวัสดีครับทุกคน วันนี้จะมาเล่น Gratic IO กับคณะ Maechan จะดูว่าวันนี้ใครจะวาดรูปออกมาเป็นยังไงบ้างนะ จะวาดและทายออกหรือเปล่านะ วาดและทายถูกไหมเนี่ย และทายถูกแหละนะฝีมือวาดขั้นเทพแบบสุดๆขนาดนี้ วาดเด็กเส้นได้เป็นเด็กเส้นมากๆเลย <laughs> โอเคไปดูกันในเกมดีกว่า
แล้ว Maechan ลงกี่โมงอ่ะ
ลง เออนั่นดิสามครึ่งหรือสี่ดีอะสาม
สามครึ่งก็ได้
ครึ่งดีกว่า
เพราะว่าเดี๋ยวต้องไปทำในเออไอ้ยังไม่ได้อาบน้ำ
อืม
ยังไม่ได้อาบน้ำ
โอ้
จะไปอาบ
ทำไมไม่อาบน้ำก่อนมาเล่น
เอาก็รอไง
อันนี้คือไม่ดังไม่ดังไม่ดัง
อืม โอ้ย Maechan จริงด้วย
วัน
อะไรน่ะ
เออเพื่ออะไรเนี่ยเบล
<laughs> วาด Maechan คืออะไรน่ะ เป็นเป็น Vtuber ใช่ไหม
เป็นลูกพี่เป็นลูกพี่
เออนั่นสิ
เอ่ออาชีพเหรอ เป็นนักเลง
เออเลย
เป็นยากุซ่าไม่ใช่
เออมันคืออะไรอ่ะเอ้ยมันมีไม้เอ้ย
มีบ้อง
เขียวเขียว เอ่อ มันไปไปไปจะไปจะ เอ๊ะ
เอ้ย
แต่ทุกคนทุกคนดินตอบก่อนไม่จังเหยเลย
ตอบก่อนเสี้ยววินาที นิดเดียวเอง
อะไรวะไม่เก็ตว่ะ
ไม่เกี่ยวอะไรกับไม่จังนั่นแหละ
ไม่เดี๋ยว
ใช่
เราเรา
เอา
อ๋อ
เห็นหมวกข้างหลังแม่อะใครจะ
วาดเป็น Maechan เฉย
ไอ้พิมพ์ไม่ทันน่ะ
แล้ววาดมาทำไม
เฮ้ยเราปิดรอก่อน
แล้ววาดไม่จังมัน
ไม่เกี่ยวอะไรกับไม่จังทั้งนั้นแหละ
เห็นหมวกว่าเป็นสัญลักษณ์ยังไงอะ
ๆรับ Maechan วาดแล้ว Maechan วาดแล้ว
อ่า
โอ้ย
โอเค
ห้าคะแนนกันสามคนเลยเหรอ
โอะโอะ
โอ้โหฮ่าเต็มไปหมดเลย ขำเลยดูทรง
อะไรวะเนี่ยอะไรนะอ๋อ easy เดี๋ยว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  ตืดตืดตืดไอ้ทุกคนก็รู้ว่าคืออะไร
ทำไม ทำไมเหมือนรูปเมื่อกี้เลยเขียวเขียวเหมือนกัน
สนามหญ้า ชี้ยา
อ่ะผิดผิด
แม่แม่วาดอะไรเดี๋ยว
นั่นดิว่าอะไรวะ แต่อันนี้คือเส้นตรงมันคือเส้นตรง
อือหือเส้น
งำงำงำ
จำไว้ว่ามันคือเส้น
ตรง
เส้นตรง
โดนอาจารย์
ตรง
จำไว้ว่ามันคือเส้นเส้นตรง
ด่าตาย
ตรงมาก
อันนี้ก็เป็นเออ เป็นมนุษย์นายหนึ่ง มีตา
แกงมาก
อ่ะ อ่าอ่าอ่า อ่า easy ใช่ไหมทุกคน easy ใช่ไหมล่ะ
Easy easy
มัน
อ่า
จะอะไรกันล่ะนะ
เอ่อยอยักษ์
<laughs> มีบอกกันด้วย มีบอกด้วยอ่ะ
ขอขวดเขียนไม่เป็นเหรอแม่
คอขอคอ
ไม่ใช่
<laughs> กว่าจะถูก
ไอเราก็คิด
กว่า
คอขอ
ว่ามันเขียนว่า
จะถูก
คอย
ไอ้คำแปลกๆนี่มันเขียนไม่ได้เลยเนาะ
โคตรนานกว่าจะถูก
ฮะ โอ้คำพื้นฐานชัดๆอาจารย์เนี่ยตีไม่ได้โดนอาจารย์ตีแน่
<chuckles> เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ใช่ไหมง่ายเชียว
เราจะ เล่นก่อนไปตี หลังจากอาจารย์ตีเรา
มาแล้ว
อ๋อ
ขนมขนม
เราก็ได้ได้ดีกลายเป็นเอ่อผู้กำกับใช่ไหม
คัดฉาก
เอาชิบหายพูดดู
อาจารย์ เฮ้ย
วาดไม่เสร็จเลยทุกคนเดี๋ยวพึ่งดิเอ้ย
เฮ้ย
ไม่จังไม่จังไม่ได้ตั้งใจนะไม่จังขอโทษ
เฮ้ย Maechan ปั่นอะ
เย่
ไม่ ก็ยังไม่คิดว่ามันจะถูกนี่นะ
อันนี้หมวดหมู่อาชีพเหรอลูกพี่
ใช่เปลี่ยนไหมเปลี่ยนไหม
ไม่เป็นไร
เฮ้ยเราลองตั้งเราลองตั้งโจทย์ตัวเองเล่นไหม
มันแล้วแต่แล้ว
เออมันต้องมันนานนะ
เอาเป็นสิ่งของได้ไหมเพราะอาชีพมัน
เออแต่มันตั้งโจทย์ตัวเองก็ไม่ได้ดิ
ว้าว
บางอาชีพมันพิมพ์ยากจริงอะ
มันตั้งได้แต่ว่าอ่ะอ่ะมามามาแต่กว่าจะตั้งเสร็จ
เอาถือเป็นรอบสุดท้ายไหมล่ะเพราะมันเดี๋ยวมันจะไอ้นี่มันจะหมดเวลาแล้วมันเหลือยี่สิบกว่านาที
เอาไงอ่ะ งั้นไปเดี๋ยวไปโหมดใหม่ไม่ต้องจะสร้างห้องให้เอาโหมดเอ่ม
ใช่ถือว่าเป็นตาสุดท้ายก่อนนอน
ที่มัน
ไม่ไม่
สิ่งของนี่ไหมหรืออาหารนี่อาหารอาหารเริ่มน่าเบื่อไหม
โอ้โห ไม่เบื่อเพราะยังไม่ได้กิน
อาหารบางคนเขาไม่เคยกินอ่ะยาก
มัน ดะ ดังโงะ อย่างเงี้ยเหรอ?
อาหารนี่แบบเดาล้วนๆเลยอ่ะ
นกเป็นๆยังไม่เคยกิน
อืม
อาหารเอาอาหารก็ได้พี่อยากได้อาหาร เอาอาหารก็ได้อาหารก็ได้
เหี้ย เว้ยขยับคายพี่แมวขอโทษนะพี่
โอ้
<chuckles>
ห้าม
นี่ไง
พูดคำหยาบออกไลฟ์
ไลฟ์มาตั้ง
ไม่ทันแล้วแหละ
ไลฟ์มาตั้งนานกว่าจะเอาเสียงเข้า โอ บี เอส ได้
เดี๋ยวต้องตีปากตัวเองสักร้อยทีแล้ว
ว้า
เอาคนนี้ไลฟ์อยู่เหรอ
หาเปล่าไม่ Maechan อะไรตั้งนานแล้วเรายังหาวิธีเอาเสียงเข้า โอ บี เอส ไม่ได้
หมดหัวก่อนแน่
<laughs> อาหารไง
แล้วทำไมฉันเข้ามาคนเดียว
อาหารเหรอ
ไม่ดังส่งมาให้แล้วอ่ะ
อืม
ทำไมมันเข้าไม่ได้อะ
อันไหนอ่ะอ๋ออันนี้ใช่ไหม
เพิ่งส่งเพิ่งส่งเพิ่งส่งไป
อ่าอ่าล่าสุดเลยอ่ะล่าสุดเลย
yes
แป๊บหนึ่ง เมื่อกี้มันเข้าไม่ได้ท้อแท้
โอ้ไม่นะ
มาเร็วรอรอรออยู่รออยู่เข้ามาแล้ว
เล่นตานี้เสร็จไปอาบน้ำเล่น Home Sweet Home ต่อ
โอเค อะไรเนี่ยไม่ดังตัวปลอม
Maechan ตัวปลอมอุ้ยเมจังตัวปลอม
มาครับ
อุ้ย Maechan เอฟ วี ด้วย Maechan เต็มเลยทีนี้
พี่ข้างรักไม่ใช่ แต่ละคน
นัดกันมาใช่ไหมถามจริง
เรา
ขายบ้างไว้เนี่ย
นัดนัดกันเป็น Maechan นะไม่ได้นัดหมาย
แล้วคือเมฆจะเขียนไม่เหมือนกันด้วยนะ
เดี๋ยวตาสุดท้ายเราไม่ได้นัดกันมานะ ใครกับใครอะ
อันนี้หมวดอะไรอาหารใช่ไหม
น่าจะเป็นบี้ให้เรา
ใช่ ไม่วี่วี่ก็คือ
บ้องข้าวหลาม
วีวีวีอยู่สุดท้าย
วี่ส่วนไม่ดังเอฟวีอ่ะคือน้องพีม
น้องพีมกับโอนามิใช่ไหม
ใช่
ไม่ใช่โอนามิ
ไม่เออนามิเป็นพิเศษเออนามิเป็นพิเศษ
เออไม่ใช่โอนามิเป็น princess
โอ้แย่แล้ว
ใช่
งงเริ่มงงแล้ว ยากเกิน
อืมอืม
อุ้ย
โอ้โอ
มาเป็นเหลี่ยมเลย
เฮ้ย
มัน
เซนเซอร์เหรอ
แตก
โอ้โอ
นี่ไง
มันระมันระเบิดออก
ใช้ชีวิตไม่ง่าย
มันระเบิดออก
อะไร
เดี๋ยวเดี๋ยว อะไรอาจารย์แดงกูมา
น้ำ เค เอฟซี
น้ำ เค เอฟ ซี
เอ
น้ำแครอทโอ้โหมาหมดน้ำส้ม
What
น้ำแครอทนี่แน่
เอ เอเอน้ำอะไรนะ
มันมันเป็นชื่อเต็มป่ะ
ไม่ได้
มันเป็นชื่อเต็มไหม
อ
ฮะ
ื
มันชื่อเต็มไหม
ม
มันเป็นน้ำมันเป็นเครื่องดื่ม
โอ้โหไม่ไม่เออรู้ว่าเครื่องดื่มมันเป็นชื่อมันมันชื่อเต็มไหมอะ
เครื่องดื่มด้วย
ไม่สั้น
ส
สั้น
ั้นๆด้วย
ๆนี่หรือเปล่า
ๆอืม
ไม่ใช่อร่อย
มันไม่ร้อนอ่ะมันไม่ร้อนอืมมันไม่ร้อน
ไม่ร้อนด้วย
เครื่องดื่มมันก็ไม่ร้อน
อื
น้ำเย็น
ม
ไม่ร้อนน้ำเย็น
อืม
ไม่ใช่
เกือบถูกแล้วเกือบถูกแล้วน้ำเย็นอ่ะเฮ้ยชาชาก็เกือบถูกเฮ้ยสักคนเถอะสักคนอะ
ชานมเย็นเหรอ
ชาเย็นเหรอชาเย็น
เย็น
อ๋อ
ไอชา
เฮ้ยชาเย็น้
โอ ยชาเย็น
มันก็ใช่นะเขียน
ใช่ ก็มีคนบอกชานมน้ำเย็นอะไรนั่นน่ะไม่มี
แต่แต่
น่าจะ
ใครตอบชาเย็นเลย
แต่ไม่ได้เอามารวมกันใช่ไหม
น่าจะชาชัก
ผมตอบชาไทยแล้วผม
น่าจะชาชักแล้วนะกลายเป็นชาชักแล้วตอนนี้มาแล้ว
อันนี้สิ่งของเหรอเอ๊ะหรืออาหาร
มันคืออาหาร
นี่อันนี้ขนมพี่อาหารอะไรอาหาร
อาหาร อันนี้ง่ายอันนี้ง่ายอันนี้ง่ายมากนี่แน่
ง่าย
โอ้คุณดีน
โอ้
โอ้โหไม่เขียนไงวะ
เยี่ยมมากเยี่ยมมาก
อ๋อ
ใส่สับปะรดเข้าไป
เออใส่สับปะรดเยอะสับปะรดว่าไงต้องสีเหลืองโอ้ยไม่ได้เปลี่ยนสีเออ
มันมีขอบชีส อันนี้มีขอบชีสด้วยเนี่ย
มีขอบชีสด้วยนี่ใส่ใส่แสงเงา
ลืมเติมไม่เอกปะโถปะโถ
ไม่ดึง
น้ำลายไหลแล้วอ่ะ
ตอนแรกคิดว่าไอติม
หิวเหรอ
<laughs> หิว
กินแม่จังดิกินแม่จังดิตัวอ้วน
โอ้โห
โทษครับ
อย่าแย่งกันอย่า
ไม่อย่า
ครับ
แย่งกันกินไม่อิ่ม
ครับ
ไม่ไม่ช่วงนี้แม่ยังเหมือนราคาหมูนะอย่าลืม
กลับแล้วเหรอ
เราจองแขน
ไก่ก็ขึ้นประเด็นอ่ะอ๋อแกะ
แกะ
พุ่มพุ่มไม้
<laughs>
เนี่ยมันจะเป็นมันจะเป็นทรงเนี้ย
อะไรวะน่ะ มะระ
มันไม่ใช่ภาษาดิเฮ้ยมันจะมีเอกลักษณ์มัน
โอ้ยมันสะกดยังไงวะ
มันมันจะมีเอกลักษณ์มัน
เราสะกดไม่ถูกอ่ะ
จะต้องต้องเปลี่ยน
มันเกือบถูกแล้วอ่ะมันเ
เออ
มันจะมีเอกลักษณ์เลย
ขียนว่าอะไรวะ
เดี๋ยวเออใช่เนี่ยเรา
เฮ้ย
มันจะมีเอกลักษณ์ของมันก็คือมันจะมี
อ๋อ
นี่มันจะมันจะมีจุดทุกคนต้องรู้แล้วป่ะ
อ๋อ ใช่ใช่ใช่เอ้ยเกือบถูกแล้วมันพิมพ์ไงวะ
ใช่
อ้าวท้อแท้แล้วกู
อืม
จะให้ถูก
ลงสีไว้เพื่อความสวยงาม
อะไรอ่ะ
เฟิร์ส
พิมพ์ไงอ่ะ
มันพิมพ์ไม่ถูกอ่ะ
ไม่บอก ใช่ มันรู้แต่มันไม่ถูกอะ พัทยามีขายเยอะแยะใช่ไหม
เออทุกคนออกไปก่อนนะ
ไปแล้วเหรอครับบ๊ายบายครับ
ฮะ
เออไป
บ๊ายบาย
ไป
แล้วไปทำธุระ
ไปฮะ
ใช่
ทำผายครับพี่
สู้ๆฮะสู้ๆฮะ
บ๊ายบายครับโอ้ยเกือบถูกแล้ว
โอ้โหนี่นั่งลงเงาจนเวลาจะหมดแล้วทุกคน
เอ๊ะ
มันบอก
เอา
อะไรอ่ะ
เกือบถูกแล้วอ่ะไม่ดังพิมพ์ไม่ถูกอ่ะ
อ่ะนั่งลงสีต่อไปเรื่อยๆจนเวลาจะหมดอ่ะ
ไม่ใช่
มันคือเป่าฮื้อแน่เลย
เอ๊ะ
ไม่ใช่เป่าฮื้อ
มันมันสะกดด้วยบอใบไม้
กะหรี่บ้า
อ๋อกะหรี่ปั๊บ
เป่าฮื้อ
ไม่ต้องสะกดด้วยปอปลาตั้งนาน
กะหรี่ปั๊บมันมีจุดจุดเด่นคือมันจะมีจุดนะมันจะมีจุดสีแดงกับสีเขียวอ่ะ
แล้ว เรากดด้วย ฟอฟัน
อืม
ไม่จังว่าก็วาดเหมือนอยู่นะ
เหรอ <laughs> เหรอ
แง่
อืม
เอาอีกแล้ว
วาดเหมือนอยู่ใช่แต่ว่าไม่รู้คำมันเขียนว่าอะไรแง่เสียใจ
อะไรครับนั่นมีฟันด้วย
กินได้ใช่ไหม
อะไรอ่ะ มันเป็นของหวานเหรอ
เราไม่บอก
เหมือนหัวคนเนี่ย
อะไร เหมือนวาด Maechan ไงไม่รู้เนี่ยเมจังชัด
เออ ไม่ใช่ชัด
อย่าพลาดพิงดิ
โอ้โหดูยังไงมันก็ใช่เลยเนี่ย
อย่าอย่าอย่าพลาดพิง
อะไรอ่ะมีอะไรอ่ะมีอะไรจุดๆด้วยวะเนี่ย
เสียงว่า
เอ๊ะ
เฮ้ยลบเราทำใหม่ได้ไหม
แล้วสรุปมันคืออะไรอ่ะ
เอ้า
เอา มันเป็นขนมที่เกี่ยวกับของอบอะ <chuckles>
ของอบเหรออบอบอบขนมปัง
อบ
ๆอบด้วย
เอ่อ
เราไม่ให้
ขนม
เอ๊ะ
ไทย
เฮ้ย มันมีคนถูกแต่พิมพ์ไม่ ไม่ถูกอะ <chuckles> ไก่ทอดหน้าแม่ <chuckles>
นี่ไง
เฮ้ยเอาว่ะขอ
ไม่จัง
เอ๊ะ
ขึ้นที่หนึ่งก่อนแล้วกัน
ต้องตอบตัวเองถูก
โอ้โหเม
อ๋อ
เอ๊ะ
จังนี่
ไม่จังตัวปลอมขึ้นไปแล้ว
เอ้ยไม่ต้องเอาไม่ต้องเอา Maechan มาผสมก็ได้นะ
ไม่
เออใช่
ดูไม่ออก
เอ๊ะทำไมเราพิมพ์ไม่
เพื่อความ
ดูไม่ออก
ถูกอะงง
คุณดีนเขียนว่าอะไร
ก็พิมพ์ว่าคุกกี้แล้วมันก็แบบเกือบถูกเกือบถูก
ใช่พิมพ์ผิดไงพิมพ์ผิดไงของจริง
พิมพ์ผิดเหรออ๋อเสียใจ
วาย
อ๋อไม่มีไม้ตีวาย
<laughs>
เฮ้ยดูจากสภาพแล้วน้ำน่าจะเย็นแน่นอนเอาแล้วลงลายเส้นอย่างนี้วี่ต้องเปิดโหมดจริงจัง
นั่นน่ะ
นี่มาเส้นแบบเส้นฝอยด้วย
น้ำเปล่า
<laughs>
เออขนมอะไรทุกอย่างแหละขนมอะไรวะ
ไม่ใช่
มันควรจะ
ไม่ใช่ อืม
<chuckles>
อะไรอ่ะขนมหวาน
อ่าสลิม
ไม่ใช่ <laughs> อะไรนะ
มันเขียนไงอะ
ดึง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 
ตึกตึก ตึกตึกตึกสีชมพูด้วย เอ๊ะ
อันนี้ข้ามก่อน
ไป อืมมันดูไม่ออกเลยอ่ะตะวีรู้ว่าคือขนมแต่ไม่รู้ขนมอะไรอ่ะ
ขนม ขนม
ขอให้ถูกเออ
เอาแล้ว ใบแล้ว
อะไรสักอย่าง
ถูกแล้ว
น้ำ
ไม่ใช่ไม่ใช่น้ำแข็งใส
นี่ไม่
ไม่ใช่
เออไม่ใช่
ทำอย่าง
น้ำแข็งใส
น้ำแข็ง
ไรใช่
มันเป็นอีกชื่อหนึ่ง
เออ
เอ่อบิงเออแบบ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 
คัด
แย่ไม่ทันโอ้บิงซู
บื้อบิงซู
เรา เรามันไม่อินเตอร์กันเลยอะ
โอ้ยบิงซู
<laughs>
เราไม่อินเตอร์กันเลย
ตอนแรก
<chuckles>
ตอนแรกเกือบจะเขียนว่าคัพเค้กละ
อ๋อมันก็คล้ายๆน้ำแข็งใสอะแหละใช่ไหม
ตลก
ใช่ใช่
แหม
เฮ้ย วันนี้เม่เขาตกต่ำว่ะ ดูตานี้ดิ
เฮ้ยเราตกต่ำกว่าแม่อีก
อ้าวไม่ยอม
มาเว้ยพิซซ่าเว้ย
ทายอะไรไม่ถูกอะยากเกิน
แม่ที่ อะไรอะ ฮอตดอก เดอะ ใช่เปล่าวะ เราต้องพูดทำไม
ไม่ใช่มันเป็นแบบนี้แล้วมันก็มันออกสีเหลืองๆอ่ะ
โอ้เรื่องอย่างแต่เป็นสีชมพู
อ๋อ เหลือง ๆ ใช่ไหม
ใช่ใช่
เหลืองเหลืองด้วย
อะไรอ่ะเหลืองๆอ่ะ
แล้วเม่ ไม่บ้านสีเหลือง
เออมันก็จะมี
งำงำอะไรนะ
มีเล็กๆเป็นไส้มันอยู่ข้างใน
ไม่ใช่ที่นั่นเหรอวะ
เฮ้ย
อ่ะ
มันมันบูดหรือเปล่า
แล้ว
มันลาปะนะ
อืมทำไงอ่ะมันดูไม่เหมือนเลยอ่ะ
มันเป็นสิวเหรอ มันเป็นสิวเหรอ
อืม
อ่า
เซเลน่างงกับสิ่งนี้โอ้โหหนักกว่าเดิม
อ่า
เฮ้ยเป็นไปได้ไงอ่ะ
เฮวี วีรู้ด้วย
มันไม่ใช่มันไม่ใช่ขนม
มันต้องเป็น
โอเค
มันคือ
อ้าว
เอ่อ
มัน
เอ
เต้าหู้ทอด
วาดไงอ่ะ
อ้าว
เออ
โอเค ตอนแรกมันเหมือนนะเม่แต่ตอนหลังมันไม่เหมือน
โอตอแท้อะยอม
เอจระเข้อ๋อเกี๊ยวซ่าโอ้
เกี๊ยวซ่า เกี๊ยวซ่าแม่งคือซ่า
คำถามคือวีดูออกได้ยังไงก่อน
ไม่ไม่จะ
ไม่ตอนตอนแรกเม่บอก
ไม่จะพยายาม
เกี๊ยว
ไม่ ไม่ ๆ มัน มันใบ้ตรงที่เม่บอกว่ามันเป็นเหลือง ๆ เนี่ยแหละ ก็เลยเห็นภาพแล้ว แต่ไม่นึกว่ามันจะเป็นเกี๊ยวซ่าไง
อ๋อ
เกี๊ยวซ่ามีสิวเว้ย เกี๊ยวเกี๊ยวซ่ามีสิว
คือมันเป็น
ไม่มัน
ติด
ตัวอย่าง
คือไส้ผักมันคือไส้ผักไง
โอ้โหผักแม่งก็สุดยอด
ไส้อั่ว <chuckles>
ไม่ทำให้มันเป็นขีดๆหน่อยเหรอ
เออนั่นดิ
เอาแล้ว
แตงกวาดอง ถั่ว เฮ้ย
เฮ้ย
เออโอเคมันง่ายอันเนี้ย้
เฮ ย
มันคือปีโป้
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยทำไมตกมาอยู่ที่ทำไมตกมาอยู่ที่สี่ได้ไงวันนี้
เฮ้ย
เฮ้ยคุณดีนตาที่แล้วอยู่ที่หนึ่งเลยไม่ใช่เหรอ
ใช่ แต่ที่นี้แบบถ่ายอะไรไม่ถูกเลยครับ ยากจัด
<laughs> เอ้ยไปแล้วที่หนึ่ง
<chuckles> อันนี้น่าจะได้อยู่เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้
ครกครก
ไม่ใช่คนมันเป็นอาหารสิอาหารแล้วก็มีเฮ้ยเราต้องใส่เป็นสีอะไรอ่ะ
อืม
ไม่ใช่ด้วย อะไรนะ
แล้วก็มี
เฮ้ย
นี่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 มันจะมีเจ้าสิ่งนี้
มีเจ้าสิ่งนี้
ทุกคนมันเป็นสีอย่างนี้เลยนะสีดำเลยสีดำเลย
อันนี้ สีดำเหรอ
เอ้ย
สีดำสีดำทั้งอันเลยสีดำทั้งอันเลย
โค้กโค้ก
โอ้โห
โค้ก
ใช่แน่นอน
โอ้
โค้กแล้วมีฟอง
โคซีโร่ เนี่ยมันจะเป็นสีอย่างนี้อ่ะ
อ๋ออ๋อ
แต่มันมันมันเป็นเอาแค่ไอ้สีดำๆนะ
เย้
เอาแค่สีดำๆอย่างเดียวนะ
ตอบไม่ถูกตอบไม่ถูกก็เครียดแล้วแหละมาแล้วกดดันกดดัน
มันยากตรงไอ้น้ำสีชมพูที่วาดมาเนี่ย
นั่นสินึกว่านม
ไม่
เขียนไม่
เย็น
ไม่เราก็ไม่รู้ไงว่าจะวาดเฉาก๊วยยังไงดีถ้าวาดเฉาก๊วยเปล่าๆมันก็จะออกกลายเป็นของอะไรใหม่
เขียนเฉาก๊วย
แบบอ้านมเย็น
อืม
อะไรนะ เครื่องบิน
ๆเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <chuckles> เครื่องบินกินได้ไปแล้วไม่ใช่เหรอพิซซ่าเดี๋ยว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 แพ็คแพ็คแมนใช่ปะวะไอ
อ๋อ
เ
เออเหมือนแพ็กแมน
ตัวที่มัน
อ
เลย
อะไรเนี่ย
เอ้ามัน
แม่จริงๆด้วย
ใช่มันคือแพ็กแมน
แหละเฮ้ยเดี๋ยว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 
อีกอันหนึ่งพอนะ
อ๋อ
เฮ้ยมันเขียนไงอ่ะเขียนไงเขียนไง
เอ๊ะถูกแล้ว
เขียนไงอะครับบอกผมที
เขียนไงอ่ะมันน่าเขียนไม่ได้เอ่ม
ไม่โทร ไม่โทร
มันจะเออฮะ
ฮะ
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 เขียนไปเล่นๆไม่มีอะไร
น้ำตาลเครื่องเทศอะไรวะ อะไรวะของถูก
น้ำตาลเครื่อง
ของกุ๊กกิ๊ก
ของ
ไม่รู้อยู่ดี
เค้ก
อะไรอ่ะ
คืออะไรอ่ะเค้ก
ไม่ได้ดู
เค้ก
ไม่รู้จัก Powerpuff Girl
ของของกุ๊กกิ๊กคืออะไร
มันมันมาจากมันมาจากการ์ตูนเรื่อง Powerpuff Girl เว้ยท้อแท้
อ๋อชื่อกุ๊กกิ๊ก
มันเป็นศาสตราจารย์ศาสตราจารย์
อืม
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับเค้กถามก่อน
ไม่ไม่รูปภาพมันเป็นเค้กแต่เราแบบน้ำตาลเครื่องเทศไง
ไม่เลยไม่ ไม่ไม่ได้ดูเหมือนกัน
เราก็ไม่ได้บอกว่าจะใบ้ตรงนั้นซะหน่อยนี่
ท้อแท้เลย <laughs> ท้อแท้
แต่เมื่อกี้เราวาดเค้กนะแบบวาดรูปเค้กแล้วใส่เชอร์รี่อะน่าจะเดาออก
โอ้ดูปุ๊บเห็นรอบแรกเป็นชีสเลยเมื่อกี้
อืม
อุ้ยจอดำ
เอ๊ะสีดำ
จอด
ใจใจเกเร
อวกาศ
ใจเกเรมันคือ
อ้าวโห
มันคือมิติเอ้ยแต่มันสวยดีนะ
ำว้าวเป็นภาพในฉากดำ
เอาอีกแล้วมาตรงนี้อีกแล้ว มาตรงอีกนี้อีกแล้ว
มาทรงถ้วยอีกแล้วพี่หลามพี่โตกับพี่หลามคืออะไร
อะไรเนี่ยมันคือ
อ่าทำไมทำไมรู้สึกตอบของพี่ง่ายสุดแล้วของพี่ง่ายมากเลย
ทำไม ตอบถูกด้วยล่ะ
แค่มองแค่มองนิดเดียวก็รู้แล้ว
เอ
นั่นสิคืออะไรอ่ะ
ไม่เลย
มันไม่มีสิ่งใดที่จะสูงไปมากกว่านี้กินได้อ่ะวี่มันเป็นของมันเป็นของของแบบของร้อนๆอุ่นๆไม่อุ่นก็กินได้
ไอติมเหรอ
ไม่ไม่ใช่ของกิน
เดี๋ยว
เอ
ข้าวเวลา
โอ้โอ้
ทำหน้า
ย
ไม่
โอ
ไม่รู้จะพูดอะไรเลย
้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ตอนแรกจะตอบน้ำแข็งใสแต่คิดไปคิดมาไม่น่าใช่
อ่านี่
ชอบสิ
เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอย่าคิดเยอะเกิน
ใช
นั่นดิ่
จริงจริงอยากคิดเยอะเกินไงตอบได้เลยปะ
ไข่ดาวเหรอ
ไข่ดาว
สเต็ก
มันง่ายขนาดนี้ต้องตอบแล้วไหม
โอเคพิมพ์แป๊บหนึ่งพิมพ์ไม่เป็น
ไม่เคยกิน
มันมียังมีคนชวนเล่นอยู่เลยนะเออ
ไม่เคยกินแต่แต่รู้แต่รู้ชื่อมัน
ยังว่าไม่เสร็จเลย
มันง่ายอ่ะ
<laughs> มันต้องว่าทำไมของฉันวาดวาดไอ้อะไรกะหรี่ปั๊บนานจังไม่มีใครรู้ทำไมแฮมเบอร์เกอร์รู้กันหมด
อันนั้นว่าสวยด้วยนะอันนั้นว่าสวยด้วยนะ ตาใครตาคนดีเหรอ
ดีต้อง ดีต้องจัดแล้วโอ้ยอันนี้ที่ไม่ถูก
ใช้ตาสุดท้ายแล้วนะทุกคนถ้าถ้าจบก็คือเราจะปิดไลฟ์กันแหละ
โอ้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  โอ้ยปิดไลฟ์กันแล้วเหรอ
โอเคครับ ขันขันทีโอ่งส้มตำ
วันนี้ยัง วัน <coughs> วันนี้ไม่เราไปวิ่งมาใช่ไหมแล้วก็
ไม่ได้ถาม
ชี้
<laughs> เราเล่นอ่ะเล่ามาเล่ามาเล่ามา
จงฟัง จงจงฟังแต่นี้
เออก็เล่ามาสิ
อันนี้ไปวิ่งมาแล้วก็วิ่งกลับมาแล้วก็เวฟข้าว
คุณดีนมันคือ
เวฟข้าวแล้วก็มาไลฟ์ ไก่ทอด
แล้วไอ้โอ่งมันคือ
มันง่ายไป
Maechan จะรีบ
อะไรอะ
ไหมอ่ะ
จบไปไหนนี่
เอ้ยวี่ขอที่หนึ่ง
คือคุณดีนกลัวมันง่ายไปก็เลยไปวาดโอ่งมาก่อนใช่ไหม
ใช่ใช่ จะวาดถังไก่ก่อนแต่แบบอ่าเอาวาดไก่ก็ได้
โอ้โห มันต้องเป็นยังไงอะ
แล้วก็วันนี้ก็เวฟไว้แล้วก็ไปวิ่งไปเข้าอาบไปอาบน้ำออกมาคือฝาละลาย
เดี๋ยว
ฝากล่องข้าวละลาย
อืม
เฮ้ย เฮ้ย
แล้วก็ต้องมี
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรล่ะ เฮ้ยอยู่นั่นแหละ
ไม่ถูก
ใช่มันไม่ถูกอยู่แล้ว
ถูก
เอ้ยไม่จางตัวปลอมเหมือนไม่จางตัวจริงได้ยังไง
ดีมากวี่ทำได้ดีมาก วี่โคตรเก่ง แล้วก็ต้องใส่สีแดงลงไป
ขนมปังอย่างเดียวไม่ถูกก็ต้องเป็นขนมปัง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 เฮ้ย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 
อะไรอ่ะ
มัน
เอ้
อ๋
คือ
ยมันคืออะไรอ่ะ
อ
มันคือ
ใครเขาใครเขาทำกันทีทั้งปอนขนาดนั้น
เฮ้ยผมกินอย่างนี้จริงๆผมไอ้นี่ทำเสร็จแล้วก็ค่อยเอามาหั่นไง
เขาไม่ได้หั่นก่อนเหรอ
มันคืออะไรอ่ะ
ไม่เอาอ่ะมันมันมันนานเกินไป
มันบอกใกล้เคียงแต่ไม่รู้ ปิ้ง
ขนมปังปิ้ง
เขา
ปิ้ง
ไอ้บ้า
ใช่
เขาตัดก่อนเปล่าแล้วค่อยเอาไปปิ้ง
ไม่ก็ก็เอาให้มันตรงโจทย์ไง
ใครเขาปิ้งกันก่อน
เอ้าถ้าทำ
ใครบ้ามันปิ้งกันเป็นก้อนวะ
ถ้าทำแผ่นเดียวเดี๋ยวก็คิดว่าเป็นเห็ดอีก ก็เลยเอาให้มันเป็นอย่างนี้ไปเลย
ก็ไม่ปิ้งบนตะแกรงทาเนยก็เห็นแล้ว
ไม่รู้โอ้เห็ดทาเนยมันก็มี
อันนี้คืออะไรอ่ะกล้วย
อุ้ย อะเด
กล้วยแน่ๆอ๋อไม่ใช่กล้วยเหรอ
อะไรเนี่ย
อืม อย่า อย่ามาแซว เอ เค เอ เราสิ
น่า
น่าถูกด้วยโห
ว่าได้เหมือนเปลือกกล้วยลงพื้นมากๆ
ลง
โอ
เจ้าวี่ท็อปฟอร์มไม่ดังจะแทงยังไงเนี่ย
้ย จะวีจะวีมาแรงมาก
ไม่มีใครแซงได้น่าจะจบแล้วป่ะเนี่ย เกียวอยากต่อยของโบวี่คนมันตึง <laughs> ฟิลเหมือนไม่ดังตาที่แล้วเลย น้ำ
ดอยคำก็มาจังหวะนี้
หอยทาก <chuckles>
ดอยคำโว้ย
แค่ที่สองอีกเลย
<chuckles>
ไม่ขึ้นที่หนึ่งสักที
นะ โอ
เฮ้ย
ตาม
เค
เมื่อกี้
ยากเกิน
ไปครึ่ง เอยอ่ะ
ไม่ค่อยๆลงจากที่หนึ่งแล้วสองแล้วสามต่อไปที่สี่แน่เลย
นะ
แต่พอดีเลย
ไม่มีไม่มีแล้ว <chuckles>
ไม่มีแล้ว Maechan จะไปแล้ว
เซรีน่าตีตายได้
โอเคทุกคน บ๊ายบายนะ
บายฝันดีผี
โอเค
บ๊ายบ
การ์ตูน
ฝันด
ายบ๊ายบายครับ
ีทุกคน บ๊ายบาย
แต่ Maechan ยังไม่นอนเพราะว่า Maechan นอนดึก เคลียร์งาน
ไม่เขาตื่นเช้า
ใช่ <chuckles>
มันคือความจริง
ต้องไปทำการบ้านก่อน